สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูนะครับเช้านี้ก็พาเพื่อนมาที่ต้นอินทผลัมครับ ที่ปลูก ก่อนทุเรียนอีกนะครับ อินทผลัมประมาณ 6 ปีกว่านะครับ ก็มี ติด เป็นดอกประมาณ 3 ต้น นะครับ ที่รู้เพศนะครับ ปลูกไว้น่าจะประมาณ10ต้น นะติดดอก 3 ต้นนะครับต้นนี้ก็ติดประจำนะครับ เป็นต้นตัวผู้นะครับ อินทผลัม เป็นเพาะเม็ดนะครับเพาะเม็ด จากการกินอินทผลัม บาฮีนะครับพันธุ์สดนะครับ กินเสร็จก็ ลองเอาเม็ดมาเพาะดู แล้วก็ลองนำมาปลูกดูนะครับ ผลที่ได้ก็คือ เป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ เห็น หนึ่งต้นออกเป็นช่อตัวเมียนะครับ ตอนนี้ก็ทำการผสมเกสร เรียบร้อยนะครับ ทุกคนออกมาหนึ่งช่อนะครับ อันนี้คือ ต้นตัวเมียนะครับ แล้วก็ไปตัดเกสรตัวผู้มา แล้วก็มาเคาะใส่ ปอกปอกปอกทำแบบบ้านๆนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือมันจะติดหรือเปล่า ทุกคน ลอง ติดตามลองลุ้นกันนะครับ อันนี้คือต้นตัวเมียนะครับ ต้นตัวเมียเขาจะมี แบบเป็น ก้อนเป็นก้อนเป็น แบบเหมือนลูกนะ ส่วนตัวผู้เขาก็จะเป็นเกล็ดอย่างนี้ เขาจะให้เกสร มีเกสรคือผงขาวๆคล้ายๆผงแป้งนะครับ ทุกคน เมื่อเราเคาะเราก็จะเห็นเกสร ขาวๆฝุ่นขาวๆคล้ายๆฝุ่นแป้งนะครับ เราก็มาเคาะใส่ ก็คือ มาผสมกับตัวเมียนะครับ ตัวผู้ตัวเมียเขาจะอยู่คนละต้นนะครับ ไม่เหมือนมะพร้าวนะครับทุกคน อินทผลัมนะครับ ตัวผู้ก็อยู่อีกต้นหนึ่งตัวเมียก็อยู่อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นไม่สมบูรณ์เพศนะครับ ก็ปลูกไว้10กว่าต้นก็เห็น แบบจันตัวเมียออกมาหนึ่งต้นเองนะครับ นอกนั้น ก็เห็นตัวผู้2ต้น นอกนั้นก็ยังไม่ออกจันเลยนะครับ ปลูกไว้ก่อนทุเรียนอีกนะครับ ผมจะลงไว้ ประมาณแถวหนึ่งนะครับ ลงไว้แถวหนึ่ง ปลูกไว้ก่อนทุเรียนนะครับ นี่สวนทุเรียนก็อยู่ ด้านนู้นเป็น2แถวนะครับ ทุเรียน แถวนี้ก็จะเป็นอินทผลัมนะครับ10กว่าต้นนะครับ ปีนี้เริ่ม เห็นต้นตัวเมียออกมาแล้วทุกคน โอ้ดีใจมากครับ มารอลุ้นว่ามันรสชาติจะเป็นยังไงนะทุกคน คือ รสชาติจะเหมือนแบบ เนื้อเยื่อหรือเปล่านะครับเพราะเม็ดโอกาสกลายพันธุ์มันสูงมากนะครับ โอกาสกลายพันธุ์มันสูงมาก แต่ถ้ามันกลายพันธุ์ไปในทางที่ดีก็คือ โอเคนะครับ ก็คือจะเอาไว้นะครับ ถ้า กลายพันธุ์ ไปในทางที่ไม่ดีเราก็ แบบเลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้นะครับ ถ้า ไม่รกพื้นที่นะครับ ก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ แต่ถ้า ไม่ต้องการก็เอาออกก็ได้นะครับ ทุกคน นี่ครับก็ปลูกไว้แถวนึงนะครับ อินทผลัมเป็นเพาะเม็ดนะครับ เพาะเม็ดไว้ตั้งแต่ ทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็นำลงมาปลูกไว้นะครับ ก่อนที่จะลงปลูกทุเรียนด้วยซ้ำนะครับ อินทผลัมนะครับ ก็ ประมาณ6 ปีเกือบ7 ปีได้นะครับ เพิ่งจะ เห็นผลผลิตนะครับ ทุกคน ยาวนานมากนะครับ รอมายาวนานมากนะครับ ตัวเมียต้นแรกนะครับนอกนั้นก็ ตัวผู้นะครับ ทุกคนโชคดีมากๆ มีตัวเมีย ลอยออกมานะครับ ปกตินี่เขาบอกว่าเพาะเม็ดนี่โอกาสที่จะเป็นต้นเพศผู้นี่โอกาสเยอะมากนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ตัวเมีย เป็นต้นตัวเมียนะครับ โอเคแล้วครับเพาะเม็ดเดี๋ยวมารอ ชิม มารอดูรสชาตินะครับ จะเป็นยังไงนะครับ อีก 4-5 เดือนนะครับ น่าจะได้ ชิมรสชาตินะครับผสมเกสรไปแล้วทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โชคดีมากๆนะครับ ในต้นตัวเมียครับผม นี่ครับ ออกมาช่อแรก หวังว่าช่อต่อไปจะออกมาอีกนะครับทุกคน นี่ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ